ขายบ้านสวน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ใกล้ห้างเซนทรัลระยองนะครับ สวัสดีครับ ผมพาทุกท่านมาเที่ยวชมบ้านสวน บนเนื้อที่โฉนด 206 ตารางวานะครับ บ้านนี้บ้านเลขที่ 84 หมู่ 1 ตำบลทับมา อำเภอเมือง จังหวัดระยองครับ ในบริเวณบ้านจะมีบ้านอยู่ 2 หลังนะครับ หลังใหญ่ประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถได้ถึง 4 คันนะครับ ในบริเวณบ้านจะมีสวนผลไม้อยู่บริเวณข้างบ้านนะครับ จะเป็น มังคุดที่ให้ผลแล้ว 5 ต้นนะครับ แล้วก็ทุเรียน 3 ต้น 4 ต้นนะครับ ทุเรียน 4 ต้น ทุเรียนอายุประมาณ 2 ปี มาดูแลต่ออีกสัก 2 ปีก็เริ่มให้ผลได้นะครับ แต่มังคุดให้ผลแล้วทั้งหมดนะครับ 5 ต้น ปัจจุบัน เจ้าของบ้านท่านไป สร้างบ้านสวน หลังใหม่ ก็เลยจะขายหลังนี้นะครับ บ้านนี้เป็นบ้านของท่านอัยการอาวุโสของจังหวัดระยองนะครับ พอดีท่านไป ซื้อบ้านสวน อีกที่หนึ่งที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ก็เลยไปอยู่บ้านนู้นกันทั้งหมดแล้ว ก็เลยจะขายบ้านนี้นะครับ บ้านนี้ไม่มีประวัติเสียใดๆนะครับ ก็คือที่ขายเพราะว่าท่านไปสร้างบ้านหลังใหม่ที่บ้านสวนอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นพื้นที่ที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ก็เลย จะขายหลังนี้นะครับ หลังใหญ่ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวนะครับ แล้วก็หลังเล็ก 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ ก็สามารถหลังเล็กเอาไว้ให้แขกพัก หรือว่าถ้ามีแม่บ้านก็ให้แม่บ้านพักได้เลยนะครับ ในบ้านสวนที่ใกล้ตัวเมืองระยองนะครับ น่าอยู่มากนะครับ เพราะว่าร่มรื่น พื้นที่ของตัวบ้านจะอยู่ในระดับสูงกว่าระดับน้ำทะเล 20 เมตรนะครับ หายห่วงเลยนะครับ เรื่องน้ำท่วม เพราะว่า ตัวที่ดินอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 20 เมตร แล้วก็ลักษณะอยู่บนสันเนินนะครับ มีเพื่อนบ้าน แล้วก็ ร่มรื่นมากนะครับ แวดล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ใน รอบบริเวณบ้านเลยนะครับ แล้วก็ ใกล้กันก็จะมี สโมสรสระว่ายน้ำของตัวหมู่บ้านนะครับ บ้านนี้ไม่มีค่าส่วนกลางนะครับ คือ ถ้าเราจะใช้สโมสรสระว่ายน้ำของหมู่บ้านข้างเคียงนะครับเราก็สามารถไปเสียค่าสมาชิกเข้าใช้ได้นะครับห่างจากตัวบ้านเราประมาณ100 เมตรเท่านั้นนะครับสโมสรสระว่ายน้ำนะครับ ในตัวบ้านก็เข้ามาจะเป็นห้องโถงนะครับห้องโถงใหญ่ บ้านสวยสะอาดพร้อมอยู่นะครับ เจ้าของบ้านให้ทั้งหมดนะครับที่เห็นในวิดีโอนี้นะครับในตัวบ้านนะครับเฉพาะในตัวบ้านนี้เฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในตัวบ้านนี้ได้ไปทั้งหมดเลยนะครับ ราคาเจ้าของตั้งขายอยู่ที่ 4,200,000 บาทพร้อมโอนนะครับ ราคาก็ยังสามารถพูดคุยต่อรองได้นะครับ บ้านสวยสะอาดพร้อมอยู่อยู่ในบรรยากาศที่ร่มรื่นมากๆเลยนะครับ อยู่ใน ตัวเมืองจังหวัดระยองนะครับแต่ว่า ลักษณะรอบหมู่บ้านยังเป็นธรรมชาติมากนะครับ อันนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่เห็นในคลิปนี้ก็ให้ทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมใช้งาน อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่จะขนาด4 เมตรคูณ5 เมตรนะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับแล้วก็มีเครื่องปรับอากาศ เป็นบ้านสวนใจกลางเมืองระยองนะครับที่อยู่ไม่ไกล ห้างเซ็นทรัลระยองห้างบิ๊กซีระยองนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันเลยนะครับ มีกล้องวงจรปิดทั้งหมดรอบบ้านแล้วก็ประตูรั้วก็เป็นประตูรีโมทนะครับ เหล็กดัดรอบตัวบ้านก็ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นห้องนอนที่อยู่บริเวณข้างสวนด้านหน้าบ้านนะครับ ออกจากห้องนอนใหญ่มาก็จะเป็นห้องครัวนะครับ อุปกรณ์ครัวทั้งหมดเจ้าของก็ยกให้ทั้งหมดเลยนะครับแถมให้ทั้งหมดเลย อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับ หลังใหญ่จะมีทั้งหมด2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถง สนใจเข้าดูบ้านก็ติดต่อผมมาได้ตลอดทุกวันนะครับ เป็นบ้านสวนใจกลางเมืองระยองนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับในตัวบ้านใหญ่ สวยสะอาดพร้อมอยู่นะครับ ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นที่ใกล้ที่สุดก็ประมาณ 1 กิโลเมตรเศษๆเท่านั้นนะครับ ที่ห่างจากตัวบ้านเรา ห่างจากเซ็นทรัลระยอง บิ๊กซีระยองประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ออกจากหลังบ้านมาด้านซ้ายก็จะมีศาลานั่งเล่นที่ อยู่บริเวณสวนข้างบ้านนะครับ หลังบ้านเราก็จะเป็นสวนยางพาราของเพื่อนบ้านนะครับ สามารถให้ร่มเงากับตัวบ้านเราได้ด้วย ตรงนี้ก็จะมี บริเวณที่ซักล้างที่อยู่บริเวณหลังบ้านอีกจุดหนึ่งนะครับ บริเวณ ที่จอดรถนี่จอดรถได้ถึง 4 คันนะครับ เป็นบ้านสวนใจกลางเมืองระยองนะครับ ที่ บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่มาก เดินทางจากบ้านไปพักผ่อนหาด PMY ของจังหวัดระยองก็ประมาณ 8 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลระยองประมาณ 4 กิโลเมตรเศษๆนะครับ ตัวบ้าน ศาลานั่งเล่นก็กว้างขวางใหญ่โตเลยนะครับ สามารถรับแขกได้หลายท่านเลยนะครับ เวลาแขกมาเยี่ยม เยือนบ้านเราก็นั่งคุยสนทนากันได้ถึงเป็น 10 ท่านเลยนะครับ ศาลาใหญ่มากเลย ร่มรื่นน่าอยู่นะครับ มีผลไม้หลากหลายชนิด มีทุเรียนมังคุด ชมพู่มะเหมี่ยว แล้วก็ พืชพันธุ์ไม้ ในสวนอีกหลายชนิดเลยนะครับ เจ้าของให้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้โยกย้ายอะไรออกนะครับ สนใจเข้าดูบ้านก็ติดต่อผมเข้ามาได้ทุกวันเลยนะครับ เป็นบ้านสวนใจกลางเมืองระยอง เนื้อที่โฉนด 206 ตารางวา ใกล้แหล่งสาธารณูปโภค ไม่ไกลเลยนะครับ ห่างห้างเซ็นทรัลระยอง บิ๊กซีระยองประมาณ 3 กิโลเมตร ห่างเซเว่นอีเลฟเว่นประมาณ 1 กิโลเมตรเศษๆเท่านั้นนะครับ ไปพักผ่อนทะเลหาดแสงจันทร์หาด PMY ก็ประมาณ 8 กิโลเมตรครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อบาดาลที่ใน บริเวณตัวบ้านเรานะครับ ก็ใช้น้ำในบ่อบาดาลนี้รดผลไม้รดน้ำในสนามหญ้าของเราได้เลยนะครับ ไม่ต้อง เปลืองน้ำประปานะครับ มีแหล่งน้ำของเราเอง เดี๋ยวผมพาเดินกลับจากหลังบ้านขึ้นไปบนตัวบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นบ้านสวนใจกลางเมืองระยองที่ น่าอยู่มากๆนะครับ เจ้าของให้ทั้งหมดนะครับที่เห็นในคลิปนี้ เฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในตัวบ้านเครื่องใช้ที่อยู่ในตัวบ้านทั้งหมดนี้เจ้าของไม่เอาอะไรออกไปเลยนะครับ ราคาเจ้าของตั้งขายอยู่ที่ 4,200,000 บาทพร้อมโอนนะครับ ราคาก็ยังพอพูดคุยต่อรองได้บ้างนะครับ สนใจก็ติดต่อผมเข้ามา ดูบ้านแล้วถูกใจผมก็ยินดี ต่อสายให้ต่อรองราคากับเจ้าของได้ตรงเลยนะครับเจ้าของใจดีมากนะครับ ออกมาบริเวณหน้าบ้านก็จะเป็นบริเวณสวน เขียวชอุ่มร่มรื่นมากนะครับ ครบครันนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกก็ มีให้พร้อมเลยนะครับ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณเรือนหลังเล็กนะครับหลังเล็กก็จะมี1ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ สามารถเอาไว้แขกพักหรือว่าถ้ามีแม่บ้านก็เอาไว้ให้แม่บ้านอยู่ได้นะครับ สวยสะอาดพร้อมอยู่เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับ หลังเล็กก็1ห้องนอน1ห้องน้ำหลังใหญ่ก็2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ร่มรื่นนะครับแวดล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่เลยนะครับตัวบ้าน จากบ้านเราเดินจากบ้านไปไม่ถึง100เมตรนะครับก็จะมีสโมสรสระว่ายน้ำของตัวหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับแต่เราสามารถไปสมัครสมาชิกเข้าใช้ได้นะครับ เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ หนองน้ำขนาด30ไร่นะครับมีสระว่ายน้ำมี ร้านกาแฟมีน้ำตกเทียมอยู่ตรงบริเวณตรงนั้นนะครับ ยังแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติมีต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 20 เมตรนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมเลย แล้วก็ไม่ไกลแหล่งสาธารณูปโภคด้วยนะครับ เดินทางจากบ้านไปช้อปปิ้งที่ห้างเซ็นทรัลห้างบิ๊กซีระยองก็ ประมาณ3กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ หรือว่าเดินทางไปโรงพยาบาลระยองศูนย์ราชการจังหวัดระยองก็ประมาณ4กิโลเมตรเศษๆเท่านั้นนะครับ ไปพักผ่อนที่ชายหาดแสงจันทร์ชายหาด PMY ประมาณ 8 กิโลนะครับ สนใจเข้าดูบ้านติดต่อผมมาได้ทุกวันเลยนะครับ ตัวบ้านไม่ได้มีประวัติเสียใดๆนะครับ ขายเพราะว่าเจ้าของ ท่านเกษียณราชการแล้วนะครับ ท่านไป ซื้อแปลงใหญ่ แล้วก็ปลูก สวนทุเรียน แล้วก็ปลูกบ้านหลังใหญ่ที่ อีกแปลงหนึ่งนะครับ หลังนี้ก็เลยจะไม่ได้อยู่หลังนี้แล้วก็เลยขายหลังนี้นะครับ ตัวบ้านสามารถยื่นกู้ได้นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับ
ผมรับขายที่ดินทั่วภาคตะวันออกนะครับ รีวิวทำการตลาดให้ฟรีนะครับ ไม่บวกไม่เทินไม่ขายเกินราคาเจ้าของนะครับ ปิดการขายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีบ้านสวนที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ มีโฉนดอยู่ต้องการใช้เงินด่วนก็ติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับ อนุมัติรับเงินภายใน1วันเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ